ท่านครับ 15 นาฬิกากว่าๆแล้วครับ มองไปทางไหนก็มีแต่ความสว่างเจิดจ้าร้อน จริงๆ มองไปด้านโน้นก็นู้นข้าวเขียวขจีแล้วครับ สวยงามเลย ก็ไม่น่าจะมีฝน ไม่น่าจะมีฝนนะครับ ไม่มีก็ดีใจเลยแหละวันนี้เนาะไส้ดงไส้เดือนก็จะอยู่อย่างมีความสุขเอาไปดูดินครับพี่น้องครับวันนี้วันพุธแล้วนะครับ วันพุธที่ 21 แล้ว 22 23 ก็วันศุกร์ ก็จะไปขายผลผลิตที่หน้าศาลากลางวันนี้ทำดินเรียบร้อยแล้วครับ ดินดีครับพี่น้องลักษณะดินดีถ้ามองจากสายตาก็คือมีความ ดำนะครับไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับ ร่วนซุยถ้าดูจากทางกายภาพถ้า หลักวิชาการในดินดีก็คือมีความร่วนซุยนะครับไม่เหนียว มีธาตุอาหารสมบูรณ์นะครับ NPK นะ NPK นะครับ ไนโตรเจนโพแทสเซียมฟอสฟอรัสฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับ แล้วก็มีค่า pH อยู่ตรงกลางๆนะไม่เป็นกรดไม่เป็นด่างนั่นคือลักษณะของดินดี ดินกากเดนมูลไส้เดือนรับประกันตรงนี้เลยนะครับท่านใดที่นำไปใช้ วันนี้ทำเยอะเลยอีกสักพักหนึ่งก็จะกรอกนะ แต่จากนี้ไปจะไปกรอกมูลไส้เดือนก่อนนะตรงนี้ก็สักครู่หนึ่ง กรอกใส่ถุงเล็กใส่ถุงใหญ่ถุงเล็ก4กิโลถุงใหญ่20บวก1กิโล ถ้าทำเสร็จเรียบร้อยวันพรุ่งนี้ก็จะได้เก็บผัก พื้นบ้านยอดสะเดาบ้างนะครับ ยอดมะตูมแขกบ้างไปเสริมเนาะ แบ่งปันให้พี่น้องได้กิน นะครับ ค่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆจากคนเกษตรครับผมบุญรักของมิ่ง 0818787089 ครับท่านครับสวัสดีครับ